ถวายความเคารพหลวงพ่อจารุปริยัติการ เจ้าอาวาสวัดหนองขุ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขุ่นวิทยา รองเจ้าคณะอำเภอม่วง30ที่เคารพอย่างสูงครับ ลูกเณรชื่อสามเณรพีรพงษ์สมคิด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนหนองขุ่นวิทยา วันนี้ลูกเณรจะมากล่าวสุนทรพจน์เทิดทูนพระคุณแม่ครับ ยามหิวใครเล่าเฝ้าหุงหา ยามหลั่งน้ำตาใครซับให้ ยามผิดหวังใครนั่งประโลมใจ ยามเจ็บไข้ใครคอยเคียง ใช่แล้วครับ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเรา คนนั้นคือแม่ และคำว่าแม่เป็นคำที่สั้นที่สุด แต่มีความหมายลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ที่สุด คำว่าแม่เป็นคำแรกที่ลูกพูดได้ และจดจำไว้ไม่เคยลืม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นับตั้งแต่วันแรกที่แม่ตั้งครรภ์ท่านก็ใฝ่ฝันและสวดภาวนา ให้ลูกรักเกิดมาอย่างปลอดภัย ท่านอดต่อความยากลำบากต่อการนอนนั่ง แม้จะเหนื่อยและหนัก ท่านก็ไม่บ่น ท่านสู้ต่อไป เพราะท่านรักลูก แม่บำรุงครรภ์จนครรภ์เมื่อวันที่ลูกเกิด เป็นวันที่แม่แสนจะเจ็บปวด ในชีวิต แต่พอเห็นลูกน้อยเกิดอย่างปลอดภัย ท่านก็อิ่มใจและเป็นสุข แม้ว่าลูกจะพิการ ท่านก็ไม่รำคาญเลี้ยงดู ท่านยอมรับและให้รักจนหมดใจ แน่นอนครับ ทุกๆคน ยังคงจดจำแววตาแห่งความเมตตา วาจาแห่งความเอื้ออาทร คำสอนที่ห่วงใยจากดวงใจแม่ได้เสมอ อ้อมอกใครไหนเล่าเท่ารักแม่ คือรักแท้แด่ลูกน้อยคอยห่วงหา ตั้งแต่เล็กแม่คอยอุ้มอุ้มชีวา รักของแม่จึงล้ำค่ามาสู่ใจ หยดน้ำนมเพียงหนึ่ง ลูกซึ้งนักรักความอบอุ่น อุ่นไอรักอันยิ่งใหญ่ อ้อมกอดแม่อบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใด สองมือแม่ยังดูลูกให้เติบใหญ่มา แม่สละทุกสิ่งได้เพื่อให้ลูก รักของแม่จึงพันผูกลูกเฝ้าหา แต่หลายครั้งทำให้แม่เสียน้ำตา คำขอโทษน้อยเกินกว่าจะพูดไป ถึงวันนี้ลูกรู้แล้วถึงความรัก ลูกเข้าใจและตระหนักรักยิ่งใหญ่ ที่แม่ทำทุกสิ่งเพราะห่วงใย อ้อมกอดใครไม่อุ่นเท่าแม่เราเอ่ย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ทุกๆคนที่เกิดมาอาศัยอยู่บนโลกนี้ ย่อมมีแม่ด้วยกันทุกคน ไม่มีแม่ย่อมไม่มีพวกเรา แม่เป็นผู้ให้กำเนิด เป็นบ่อเกิดแห่งความรัก ฟูมฟักลูกให้เติบใหญ่ ใส่ใจลูกๆทุกเวลา แม่เป็นผู้เช็ดน้ำตาเมื่อเราร้องไห้ เป็นเพื่อนปลอบใจเมื่อเราผิดหวัง แม่เพิ่มพลังใจให้พลังกาย ไม่เคยเหนื่อยหน่ายเมื่อสั่งสอน แม้ว่าลูกจะเยาะย้อนให้เจ็บใจ ท่านก็ไม่ยอมบ่นท่านจะทน ไม่หนีหาย แม้ว่าลูกจะร้ายหรือดี ท่านจะอยู่เคียงข้างไม่ห่างไกล เมื่อลูกเจ็บไข้ไร้ที่พักพิง ท่านจะต้องวิ่งมาช่วยเหลือ แม่จึงเป็นทุกๆสิ่งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดในโลกนี้ ทั้งที่ท่านผู้รู้ประพันธ์เป็นบทกลอนไว้ว่า เหงื่อใครแม่ไหลลิน หลั่งลงดินแทบสิ้นใจ ก้มหน้าหาเงินไป เพื่อให้ใครได้อยู่กิน อดนอนทนร้อนหนาว อดหวานข้าว อดข้าวกิน แม่อดจนหมดสิ้น ให้ลูกกินหมดสิ้นเอ่ย สุดท้ายนี้ลูกเณรอยากจะบอกโยมแม่ว่า ลูกเณรรักโยมแม่นะครับ ขอบพระคุณครับ